ได้ คือพี่อยากรีบเคลียร์รถประมูลให้แต่พวกเราก็ต้อง
กระจายไป
เดี๋ยวพี่รีบเคลียร์ไอ้เรื่องรถส่วนตัวให้ครับกับรถประมูลแล้วก็ถือไว้ห้ามสลับกันนะ แล้วเรื่องเงินก็ หาเอาต้องมีติดตัวอย่างน้อย 6M 6M นะมันอาจจะใช้ไม่หมดหรอกใน100 ใบอ่ะถ้ามันมันก็ค้ากันอ่ะ เผื่อๆมึงอาจจะไม่เสียเยอะกว่านั้นก็ได้ มันหน้างานมันจะสอนมึงเองอะ เรื่องลากก็อย่าเกี่ยงกันลากนะมึงกล้าลากเลยนะโอเคป่ะ พยายามแบบ ลองทำลองดูให้มันเป็นงานแรกของเด็กใหม่ด้วยอะ ครั้งแรกอะ
กูว่ากลัวกาจะล่าเอฟกันนะถ้าครั้งเนี้ยไม่นะขอปรับแอร์ดีกว่าหนาวหนาว
โอเควันนี้ก็จะอัปเดตรายชื่อบ้านเนาะเอ้ยจะอัพบ้านเนาะเวล3แล้วก็เอ้ยโทษอัพบ้านเวล3แล้วก็เพิ่มชื่อใครยังไม่อยู่ในบ้านบ้างครับ
แยกออกมาหน่อยเพื่อนแยกออกมาหน่อยเพื่อนๆแยกออกมาอีกแถวหนึ่งได้ไหมตรงนี้
ไอ้ใครจะจดให้หน่อยใครยังไม่ได้อยู่ในรายชื่อบ้าน
เขาจะเคลียร์แล้วเขาจะเคลียร์แล้ว
เขาแถวเลยแยกหน่อยตรงนี้
อนาวินออกแก๊งแต่รายชื่อยังอยู่ถูกปะ
รายชื่อบ้านยังอยู่ครับ
โอเคได้ครับได้
มีทั้งหมดอันนี้ใครมิวใช่ไหม
แล้วรถด้วยครับรถไปต่ออีกแถวหนึ่งก็ได้ครับ
ตอนพี่ขอแทรกนิดนึงครับน้องไอ้
ครับ
สวัสดีครับน้องไอ้วันนี้ไอ้แล้วสล็อตเราเต็มแล้วใช่ไหม
ผมเปิดไม่ได้นะ
เต็มครับพี่
โอเคไม่รีซอร์มันอยากมาเล่นไงประเด็นอะ
รีซอร์อยากมาเล่นมันเต็มมาผมถามแล้วว่ามีใคร ว่างไหมไม่ว่างไหมอะไรอย่างเงี้ยผมอยากให้
ได้
มา5 โมงไง
ได้ พวกพี่มาอยู่แล้ว
มันเต็มหมดเลย รีสอร์ทก็บอกว่าอยากมาอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันเต็มไปหมดแล้ว
ได้ครับได้ไม่มีปัญหาเลยครับ กระจายเรื่องรถกระจายเรื่องเอารายชื่อเข้า
ขอขวด
วันที่20พี่ต้องเห็นทุกคนหาเงินมาคนละ 6M นะ
เดี๋ยวพี่ขอจดชื่อบ้านแล้วนะ
โอเคป่ะมึงผมไม่รู้หรอกมึงต้องเอาตัวรอดด้วยตัวเองอะ ว่ามึงต้องยืมอะไรยังไงของใครอะเพราะว่าบัตรประกันพี่ไม่ออกให้แก๊งไม่ได้ออกให้ แก๊งออกแค่พวกกระสุนที่พวกมึงรวมกันทำมาส่งเงินมามีกระสุน มีเกาะ มี PNAD อะแล้วก็ยาวิ่งอะนั่นแหละที่เอาไปซื้อที่ส่งเงินแก๊งกันมา คนละ M
ไอเดมเองมีอะไรชื่อบ้านแล้วหรอ
ไอเดมไอเด็กใหม่ยังไม่มีนะเดมอากิระออกมาน้องเอา
เฮ้ยใครไม่มีรถออกมาดิ ใครไม่มีรถออกมา
รถมาแถว
แยกเป็นแถวแยกเป็นแถวเนี่ยข้างๆกันเลยแยกเป็นแถว
กูไม่มีทางบ้านไม่มีทางรถเลยพี่
ไม่มีรถอะไม่มีรถ
ไม่มีทาง
อาวุธจะขึ้นทันเปล่าวะอาวุธจะทันหรือเปล่า
ไม่มีทั้งเงินโอ้โหชีวิต
กูปวดหัวเรื่องอาวุธมากเลยอะ ไอ้ดงไอ้เดมไอ้อากิระยังไม่มีไม้เลยอะไม่รู้ว่าดานที่น้องทันหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับใช่
ซอสรุปซอไม่ได้เข้านะครับ
ไม่มึงให้เช็คขยะเช็คแล้วมึงก็มาอยู่ฝั่งนี้ ถ้ามึงเช็คเสร็จแล้วอ่ะ
ใช่รอบนี้มันเมมครับแพ้ไม่ได้
พี่ต้อยพี่สายฟ้าถือคันอะไรครับพี่
สายฟ้า
ถือไม่ ก็คือพี่สายฟ้าถือ เปิดแล้วก็ถือแท็ก
ไม่พี่จะถือไอ้คันประมูลใหม่
ประมูลใหม่โอเคแล้วแท็กอีกคันหนึ่งใครจะให้ใครอ่ะพี่อย่างนั้นเออเฟอร์อ่ะพูดผิด ให้พี่บัตรไหมล่ะให้ปืน
ไม่ครับต้องให้พวกไม่ต้องให้เป็นตัวปืนครับที่ตามเพจเพื่อนได้ก็ต้องน่าเป็นกัปตันไม่ก็ยกสด ใช่ต้องเป็นสองอันนี้
เพราะแท็กมันมี2คันแล้วก็รถใหม่แล้วก็ ป้าผมไอ้ป้ากัปตันผมน่าจะขับอันนั้นหรือเปล่าพี่กับพี่เปาอ่ะไอ้มาแต่งอ่ะพี่
มาแต่งไม่ไหวมาแต่งไม่ไหว
ไม่ไหวใช่ไหม
ใช่มันเอารถที่เฟี้ยวๆหน่อยตามเขตเพื่อนอ่ะมันต้องเอารถเฟี้ยวๆหน่อย
ฮัลโหลครับจูดี้ยังมีอยู่90,000นะครับ
มาแต่งไว้ล่าก
ยังไงทันนะครับ
เพราะปืนสี่เรามีประมาณ 7-8 กระบอกอะพี่ตอนนี้ในแก๊ง
ใช่ต้องช่วยกับตันตีปืนสี่
ไม่มีครับไม่มีนานแล้ว
แล้วก็เป็น MK2 มันสำคัญกับตันมาเล่นปืนคมมันเมนปืนอ่ะ มันช่วย quest เพื่อนได้อ่ะ ตอนนี้มันบวก3ไงให้มันตี MK2 แล้วรอบหนึ่งแตก
ไม่ใช่ผมไม่เคยทำ
หนึ่ง
ไปปลดล็อกประตูบ้าน
อันนี้คือไม่มีรถใช่ไหมครับ กี่คนอ่ะขยะนับคนไม่มีรถให้หน่อยครับรถส่วนตัว
เจรถพี่อยู่เจกี่คันวะ
อยู่ไอ้รถปิกาจูคันหนึ่งแล้วก็แลมโบแล้วก็กบครับพี่เปา
ปิกาจูคือที่อะไรวะ
ไอ้รถประกอบใหม่ครับพี่เปาเล็กๆ
อ่ะลูกดิ๊กมีแล้วใช่ไหม
ปิกาจูคือรถคันสีแดงเหรอ
ไม่เอาพวก GTB พวก
ใช่ครับพี่เปาใช่ครับ
พวกอะไรนะมันกลางนะกูบอกก่อน
ลมโบมันกลางเหรอ
ใช่พี่ตอนนี้มันขับไม่ได้แล้วพี่ต้องประกอบใหม่อะพี่
ใหม่เลยอะ
โหไอ้เหี้ยประกอบใหม่ก็ต้องเป็นคันแดงของพี่นะ
จะให้มันยืมไปข้างหน้า
ใช่คันแดงของพี่เปากับที่อยู่กับพี่เปาหนึ่งคันตอนเนี้ยครับ
ที่เหลือลมโบพวกลมโบทีวีเล่นไม่ได้ละ
คอริต้า
มันก็เล่นได้แต่ว่าถ้าสมมติจะเอาแบบ
โปรโดกิมแล้วมั้ง
ใช่ครับพี่มันต้องเก่งจริงๆอะพี่
น้องมันไม่มีรถไงน้องอะ
โอ้เยอะเยอะมากเลยพี่ไม่น่าพอถ้ารถแก๊งอะ
กูใช้คำประกันประกอบก็ได้
นาวิน ไปเลยไปต่อแถวไปข้างหลังเลยวินต่อหลังเลย
ซอไม่ได้เข้าครับซอไม่ได้เข้า
แล้วไปยืนขึ้นทำไมเลย
ซอไม่ได้เข้าครับซอไม่ได้เข้า
ต่อไป
ไอต่อแถวกันใหม่ดิ ให้มันจดชื่อมาเราพี่จะเอามาเทรดให้ว่าใครควรถืออะไร
ซอไม่ได้เข้าแต่ว่าพี่ไม่รู้ว่าพี่
ไอโรมออกมาดิมึงมีรถแล้วไม่ใช่หรอมึงไปต่อแถวโรมทำไมอ่ะ
แต่เรื่องอาวุธอีกอะ
ปอนใช่ไหม
ไม่เป็นไรต่อตามบ้านก่อนก็ได้เพราะสุดท้ายแล้วไอ้มันเอาชื่อมาส่งพี่ต่อตามบ้านเลย สุดท้ายมันเอาชื่อมาให้พี่จะเรียกมาเอารถ
กึ่มเรียบร้อยเพื่อน กรอบ
ใช่ไปเคลียร์สล็อตเคลียร์บ้านเคลียร์อะไรเรียบร้อยก่อนนะ
จอร์ดี้เรียวเฟนครับ
โอเคครับจูดี้
ปัญญาอ่อนที่ผายเฮีย
มิวพี่มิว
มิวไปเช็คบ้านด้วยนะว่า
กูก็ไม่รู้
บ้านยังใช้ได้อยู่เปล่า จูดี้แล้ว
อ๋อแลมโบไม่ไหวแล้วเหรอ
มิวพี่ผักมิวเช็คบ้านด้วยนะ
เช็ค
แลมโบไม่ไหว
ได้พี่มันเปิดประตูได้อะ
เดี๋ยวไปดิ
โอเคโอเค
เปิดประตูได้
กูเปิดประตูไม่ได้
แลมโบนี่ vision นี่เฮี้ยสุดใช่ไหม vision นี่ไม่ต้องคิดเลยใช่ vision เนี่ยไม่ต้องคิดเลยใช่ vision เนี่ย
วัดได้หมด
แล้วสิ่งที่สำคัญนะพี่ไม่อยากให้พวกมึงพูดติดเล่นไปเรื่อยนะเว้ยในเวลาเล่น story อ่ะพี่เคยพิมพ์ขอแล้วนะไอ้นั้นจริงจังคือจริงจังนะเว้ย
น่าจะต้องต่อไปก่อน
ตอนเล่นอ่ะ ขออย่างเดียวเลย
อีลิทเสร็จ
พอติดเล่นมันจะทำให้เราแพ้ไปแต่ถ้าเรา
พี่เปาครับแล้วพวกกบพวก GTB Lambo หรือว่า
ออกมามันก็ได้ดีเปล่าวะ
ขายแล้วซื้อรถใหม่ดีไหมพี่เปาหรือว่า
อยากให้จริง
มึงตัดสินใจเลยตัดสินใจเลยพี่ยังไงก็ได้
โอ้ยผมตัดสินใจไม่ได้พี่เปาผมไม่กล้าตัดสินใจพี่ผมถามพี่เฉย
มึงเห็นยังไงกูก็เห็นอย่างนั้นอะได้หมด
ไม่แต่แลมโบปรับมาใหม่เล่นได้อยู่นะเจ
แต่แลมโบพอเล่นได้พี่กบ ส่วนตัวผมก็เล่นได้นะพี่ถ้าผมไม่ได้เล่นปืนอะผมเล่น
ใช่ให้มึงให้น้องๆก็ได้เดี๋ยวค่อยพิจารณาอีกทีเพราะว่ายังไงมันไม่พอหรอกมันต้องเหลือไว้ก่อนเอาไว้ก่อนก็ได้
แต่ GTB ขายได้ถูกพี่ตอนนี้ 8M อ่ะพี่เปา
GTB
ขายแล้วพิมพ์ลงกลุ่มนะ
เออ
แล้วก็ส่งส่วนตัวพี่มาด้วย
ได้พี่ได้10ต่อไปต่อป๊อปปี้กับใคร
พี่เปาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเย็นสวัสดีครับน้อง
แปะโอเค
โอเค
ขวดพี่
โอเค
มันตึงกันอยู่ไอ้ช่วงนี้มันตึงกันอยู่
โอเคครับเสร็จแล้วเฟรมต่อเฟรมเลย
พี่พีเคสวัสดีครับพี่
เอาพี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พีเค
ลีโอ
ลีโอครับพี่
ตึงไง
โอเคครับเสร็จแล้วเนาะ โอเค
ไอ้ที่มีรถแล้วมึงยืมพี่พีเคกันแล้วใช่ไหม
ใส่ยาด้วยใช่ไหม
ที่มึงมีอ่ะ ใช่ป่ะ
บางคนยังไม่ได้มายืมแต่พี่ถ้าไม่นับคอซิต้าตอนนี้มีไทคานเทริสโมแล้วก็ประกอบใหม่
อันนี้คือ โอแลมโบพี่อ๋อแลมโบโอเค
แลมโบมันปรับมาวิ่งทางตรงก็300แล้วนะก็โอเค
ได้ครับอย่างนั้นอ๋อได้
แต่คอซิต้าไม่น่าไหวเพราะว่ามันเลี้ยวกำเลยอ่ะ
จัดเหรอ
คอซิต้าเหรอ
แต่ถ้าเล่นนอกเมืองได้พี่เกมมันเหินมันเหินสูง
ไอเจพี่มีกบมีลัมโบแล้วมีอะไรนะ
แล้วก็มีรถปิกาจูครับแล้วก็รถเทอรินโมครับพี่เปา
ปิกาจูนี่รถเที่ยเหรอปิกาจู
รถเป็นรถประกอบอะครับพี่ที่ไม่ใช่รถที่สุ่ม GC อะครับพี่เปารถที่ประกอบจากล่าสุดตรงเนี้ยครับ
อ๋อ รถคันสีแดงเล่นได้ใช่ป่ะ
ใช่เล่นเอาได้เลยพี่คันนั้นแรงมากพี่
เข้าใจแล้วเรียกปิกาจูแต่เหี้ยอะไรวะ
มันเล็กๆดีน่ารักอะพี่เปา
สุดตีนตกใจหมด
ดีครับน้องชาย
พี่ได้ยินผมไหม
ได้ยินครับได้ยิน
ทำไมผมคุยกับพี่ยกแล้วพี่ยกเขาไม่ได้ยินผม
มันไม่ได้ยิน
ว่าไงพี่ยกว่าไงพี่ยก
อยากจีบ
รอแป๊บนึงนะ
โฉสวัสดีครับน้อง
พี่เปาครับสวัสดีครับพี่ชายใหญ่สวัสดีครับผมยกมือไหว้ OC อ่ะผมก้มหัว OC ได้
หายไปไหนมาหายไปไหนมาคิดถึงครับ
ครับพี่ครับพี่
ที่20
ว่า
วันที่20ต้องมีเงิน6 ล้านนะย้ำพี่เช็คเป็นไลน์คนเลยนะ
ไทยคาน
ให้เวลา
ไทยคานยังอยู่ด้วยเหรอไทยคานกูยังอยู่เหรอ
คือในการ
ไทยคานกูอยู่กูมีไทยคานด้วยเหรอ
วันที่20เราจะมาเจอกันบ้านใหญ่
มีไทยคานด้วยเหรอ
ก็จะซ้อมสัก2 วันอีกวันหนึ่งพักแล้วก็รอเล่น story เลย
เจพี่มีไทยคานด้วยเหรอวะ
ไม่มีครับพี่เปา
พี่คุยเรื่องรถประมูลแป๊บนึง
ไม่มีเหรอ
ใช่ครับพี่ไม่มีครับ
เออวะมีปะวะ
แต่วิชั่นตอนนี้พี่อยู่กับพี่2 คันเลยใช่ไหมครับพี่เปา
ใช่อยู่กับเวอร์เทคคันอยู่กับเวอร์เทคคันหนึ่งอยู่กับไอ้ บริการพี่คนหนึ่ง
งั้นครบหมด
โอเคครับ ไทยคานไม่มี
พี่ตอนครับพี่
ตอนไปคุยกับโจโฉเรื่อง
โอเคงั้นขอพี่ขอเช็คบ้านหน่อยมีหยินหนึ่งมิวสองไอวินสามขอพี่ผับเดี๋ยวพี่ขึ้นไปเช็คชื่อข้างบนให้ว่าแบบว่า
ดีเวลาลงบอลจะได้โดนด่าเยอะพี่
เออโฉมีรถให้เช่าไหมน้อง
มีอยู่แล้วรถอ่ะ
พี่ขอสัก3 คันได้ไหมคิดราคามาได้เลย
ว่าไงนะพี่
ขอสัก3 คันครับมีไทยคันด้วยปะ
มีไทยคานมีรถกาชาใหม่มี รถคอนติต้าโอ้ยมีเยอะมีเยอะพี่มีเยอะมาก มันจำไม่ได้แล้วว่ามีรถอะไรมั่งต้องไปดูอีกที
อยากเช่าประมูลอาโฉสามารถคุยให้ได้ปะ
อ๋อมีเปิดได้ใช่ไหมโอเค
วงไฟฟ้าเหรอ
ใช่
ผมยังไม่เจอลูกผมเลยเนี่ย
เช่า2 คันหมดเลยก็ได้นะเช่าหมดเลย
ว้าวเนี่ยตอนไม่เอาจริงเว้ยมันเอาชนะมันจะเอาชนะเลยนี่หว่า
เดี๋ยวมันจะมีวีดบาร์ไหมพี่
วิดหวานเหรอมันก็มีอยู่แล้วแหละ
ผมจะโดนมุงนัวตัวไหลหรือเปล่าพี่
เออไม่ต้องห่วง ไอ้พวกนี้มันจะช่วยมึงเอง น้องชายมันจะมีคนช่วยเราอยู่
เนี่ยนี่ดิ
เฮียถ้าผมฟ้านี่ใช่เลย
เองโดนวิดวาร์เองไม่ต้องกลัวเลย
อะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะพี่
มันไม่เต็มหรอกเรามันเต็มขนาดไหนเราเต็มเยอะกว่า
ผมชิวๆอยู่แล้วพี่แซวเล่น ผมไปคุยให้แต่ผมยังไม่ได้คุยกับโกเลยยังไม่ได้เจอโกเลย ไปคุยรายละเอียดดีกว่าว่าเขาคุย story ในเมืองเป็นไงบ้างผมไม่ได้อัปเดตเลย
อ๋อ
แต่ใจผมมีแผนในหัวผมอยู่ผมคิดไว้ตั้งนานแล้วแหละ
แผนในหัวคือยังไงน้อง
แผนแบบว่า
อารีนาไลฟ์คืออะไรวันนี้มี
มันเป็นแผนลับอะที่ผมทำมานานแล้วอะแล้วมันก็เป็นอย่างที่ผมแบบคิดไว้ตั้งแต่แรกแล้ว
ไปคุยสองคนไหมล่ะ
โอ้ไว้อยู่แล้วอะไม่มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว
โอเค
แค่แบบมันก็เป็นอย่างที่ผมตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วที่มันเป็นอย่างเงี้ย
คืออะไรวะ
เป็นแผนลับพี่ ให้คนตีกันอะให้คนตีกันแหละพี่
อ๋อ
เวลาตีกันเยอะผมยิ้มไงผมชอบไปตีกันเยอะผมชอบพี่
ยี่โฉโกสตีนกันนะเนี่ย
คือยังไงวะงงวะชอบ เขาพี่ขอตรงๆเลยไหมรู้กันอะคือยังไงอะ
พี่หรอพี่ตรงๆอ่ะ
เอ๊ะบัสเปิดประตูให้เวิร์
ก็ไม่มีอะไรหรอกแค่ผมแค่เห็นคนตีกันผมก็ยิ้มผมชอบ
เพราะ
มีเปิดให้เลย
ว่าไงครับพี่เปาพี่
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
คนดูบอกว่า
พี่ก็มันก็สนุกดีเวลาพวกพี่ตีกันไงมันก็หนุกดี
แต่คนดูพิมพ์บอกว่ารอช้อน รอช้อนคืออะไรอ๋อมันได้เงินเช่ารถคืออะไรมันบอกมันปล่อยเช่ารถ
คือผมไม่ได้รอช้อนอะไรหรอกพี่แต่ผมก็คิดว่าสุดท้ายแล้วพี่กับเขาก็ต้องได้ตีกันหนักอยู่แล้วที่ผมคิดไว้อะ
มึงจะได้ค่าปล่อยเช่ารถใช่ไหม
ใช่ไม่พี่มันไม่ใช่เกี่ยวกับค่าเช่าหรอกแต่ว่าเป็นเกี่ยวกับความสนุกของตัวผมเองไง
ชอบดูคนอื่นเขาตีกัน
เอาไอ้ก็มันเป็นอย่างที่ผมคิดไงผมบอกแล้วว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพี่กับเขาก็ต้องวนมาตีกัน
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันพูดจาแบบงงๆมันเหมือนมีอะไรในใจอ่ะไอ้ที่โฉเอาจริงๆนะ นั่งฟังเนี่ยยืนฟังเนี่ย
คุยให้หน่อยดิอยากเช่าอ่ะอยากเช่าไอ้
ได้
รถไฟฟ้า
ได้
คิดมันได้หน่อยได้ไหมวันเท่าไหร่
เพราะว่าผมต้องช่วย มวยรองอยู่แล้วถ้าผมช่วยมวยที่เขาเป็นต่อ เดี๋ยวผมก็ซวยเดี๋ยวต้องช่วยมวยรองอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดผมช่วยมวยต่อเนี่ยมวยรองก็จะห่างกันแต่ว่าถ้าผมช่วยมวยรองมันก็จะสูสีกันต่างฝ่ายต่างเสียเยอะเท่ากัน
อันนี้ก็จริงอันนี้ก็จริง
อันนี้ดี แบบจบใบผมเดี๋ยวเพิ่งจบใบเลยพี่ตีกันนานๆเยอะๆพี่
23
ไหนก็เติมมาแล้วพี่ใส่น้อย
ได้เข้ารอบอ่ะ
ได้ครับได้
ผมยังไม่ได้เจอกับโกเลยไงวันนี้ผมคุยกับโกอยู่แต่เรื่องรถของผมอะผมมีให้อยู่แล้วของผมอะแต่กับไฟฟ้าเนี่ยผมไม่แน่ใจ
อ๋อไฟฟ้าไม่แน่ใจ มีอะไรบ้างอะที่ได้แน่ๆมีคันไหนบ้าง
มีรถกาชาใหม่อะที่มันไม่ใช่แบบเนี้ย มันเป็นอีกคันหนึ่งอะ
30,000อะเหรอ
ที่มันใช้ชิ้นส่วนแรก
อ๋อได้คันนั้นก็เอาก็ได้ครับคันนั้น
แล้วก็มีไทยคานแล้วก็มีแท็กส่วนตัว เอางี้ แต่ใจเลยถ้าเกิดเป็นรถของผมเอง ผมคิดคันละ100
ฮะร้อยอะไร
100 startown
เฮ้ยเอาดี
เอาก็ผมไม่ได้เล่นแล้วทำไม
ๆ100 บาทหรืออะไรนี่
ก็100ไงเดี๋ยวให้ฟรีเดี๋ยวเขาหาว่าแบบ
100 เดียวสรุปคือ100 เดียว
100 เดียวในเมือง
โอเค
ผมคิดราคานี้
100 startown คือหรือ100 บาทอะไรเนี่ยเอาดีๆ
ไม่ก็คือ100 startown เงิน100 เดียวไปคิด100 เดียวอะจบง่ายๆ
ก็ถูกต้องก็ถูกต้อง เอา
มีกี่คันล่ะท่าน
ก็เดี๋ยวฟรีแล้วผมก็โดนเขาปรับเดี๋ยวหาว่าแบบลำเอียงไงอันนี้ผมก็คิดตังค์นะแต่อันนี้ตังความพึงพอใจของผมผมเป็นเจ้าของรถไง
ไอโฉมึงเมาไปเนี่ย
เฮ้ยเอาดี
ๆผมได้เมา
ก็ดูเอา100 OC หรืออะไร100
ไม่ใช่
ในเกมเหรอ
ไม่ถึง100ในเกม
100 บาทไงก็100 บาทไง
กี่คันเนี่ย
เอาสัก 4-5 คันแล้วกัน
500
เอาดีๆ
คันละคือ500แต่ว่าถ้าเกิดผลงานดีเอาไปคันละ50
อ๋อเฮียอะไรของมึงเนี่ย
มันบอกว่าถ้าทำผลงานดีมันคิดคัน50จริงๆไหมเนี่ย
โจมึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
จริงเอ้า
มันไม่
จริง
คือตอนนี้พี่งงกันแล้วติดปั่นอ่ะพี่ก็เลยงงว่า
จริงจริงอันนี้จริงผมปล่อยคันละ100แต่ว่าถ้าเกิดพี่ชนะหรืออะไรเอาคันละ50
งั้นกูเช่าแต่วันนี้เลยแล้วกัน
งั้นเช่าเลยน้อง
ผมไม่รู้ว่ารถของผมมันอยู่ที่แก๊งไหนไงตอนเนี้ยมันอาจจะมีแก๊งตีอยู่ไหมแต่ว่าก่อนถึงวันนั้นมันมีให้อยู่แล้วเดี๋ยวผมจัดการให้อยู่แล้ว
100 เดียวเหรอ100 เดียวเหรอ
ใช่ครับพี่ชาย
โอ้เดี๋ยวเขาก็ดิ้นดิน้องอย่างนั้นน่ะ พูดอย่างเงี้ยมา ดิ้นไม่ได้น้องรถมึงเนาะ
เอาก็ผมไม่ได้
พูดแล้วนะ100นะพูดแล้วนะ
ใช้เงินไง ใช่ครับพี่ชายผมไม่ได้เล่นแล้วผมไม่ได้เล่นแล้ว ช่วยละกันถือว่าแบบผมอยากช่วย
ขอบคุณมากครับน้องขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ชาย
โลโดมีใครแหลกปะ
มันก็ต้องแบบมันก็ต้องจ่ายไม่งั้นเขาเรียกว่าแบบพันธมิตรไงก็ต้อง
เช่าจ่าย
ให้ฟรีไม่ได้ไงมันก็เลยเอาเก็บให้100 เดียว
ขอบคุณมากครับน้องขอบคุณมากกี่คันน่ะ หรือว่าทุกคันเลย
เดี๋ยวผมไปถามให้เลยเดี๋ยวผมรวบรวมมาให้เลยทีเดียว น่าจะมีประมาณ4อ่ะมี แท็กส่วนตัวหนึ่งแล้วก็มีรถเอที่ใช้ที่ส่วนแรกอ่ะ
แท็กส่วนตัวนี้ก็100เหมือนกันถูกไหม
ถูกครับพี่ชาย แล้วก็มีไทคานอีกหนึ่งแล้วก็มีคอซิต้าอีกหนึ่งสี่คันอ่ะแบบ เฟี้ยวๆงั้นอ่ะผมให้4คันนี้เลย
อะไรของมันวะ
อันนี้ไม่ได้ติดผ่านอันนี้พูดสาระกับพี่ใช่ไหมว่า
สาระครับพี่
โอเคครับน้องชายบอกโอเคถ้าน้องพูดอย่างนั้น
ก็ความสบายใจผมเป็นอย่างนี้หรือพี่จะให้ผมปล่อยแบบราคาผมแบบ
เอานี้ก็ได้ราคาสบายใจก็ได้
ไม่ก็อันนี้คือกันเองไงแล้วพี่จะให้ผมคิดแบบราคาตลาดไหมล่ะแบบเราไม่ใช่พี่น้องกันไหมล่ะพี่
เอาแบบราคาพี่น้องกันกว่าน้อง
อ๋อก็นึกว่าไม่อยากเป็นพี่น้องกันเห็นพูดแบบเหมือนไม่อยากได้อ่ะเหมือนไม่อยากได้ความจริงใจของผมอ่ะ
เอาน้องน้องมองโอกาสจริงใจพี่ก็จริงใจเนาะ รับต้องรับไว้ดิ
ไอ้เวลา
ขอบคุณครับ
พี่เล่นสุดดินะ
ได้พี่จะได้แบบ ไม่ต้องแบบ กังวลและเรื่องรถประมูล
อ๋อไม่ต้องกังวลใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่ครับขอบคุณมากน้องขอบคุณมาก
พี่งอมไงพี่เติมมาเยอะเดี๋ยวพี่ก็จะเลิกอีกอ่ะเดี๋ยวผมอยากทรงแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวโฉเดี๋ยวใจเย็นโฉ
รอบนี้ทรงดีวันนี้ทรงดี
ทรงดีนะ
ได้น้องได้ขอบคุณครับน้องชาย
มันได้วันที่เท่าไหร่อ่ะโฉ22
ได้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
22 21
เดี๋ยวผมคุยให้เลยเดี๋ยวผม
20 21ได้ปะ20ก่อนได้ไหม
ตีกันวันที่เท่าไหร่ครับพี่
23ครับ23
23ได้เย็นเลยครับตอดน้อง
อะไรนะครับพี่
23เย็นเลยไหมครับ
23เย็นครับ23เย็นน่าจะ2 ทุ่มมั้งครับ2 ทุ่มต้องถามเขา
โอเครู้เรื่อง
ต้องถามสภาครับ
โอเคครับโอเคครับ
นี่ลองไปถามสภาก่อนว่าตีหลังรีหรือ2 ทุ่ม
โกน่ายังไม่ว่างอ่ะโกไม่รับสายเดี๋ยวรอให้โกมาเดี๋ยว
ได้
เอาถามเรื่องรถให้ว่ารถอยู่ตรงไหนยังไงหรอแต่ของผมมันไม่มีให้อยู่แล้วของผมอ่ะ
ได้ครับได้
ครับพี่ชาย
ขอบคุณครับน้องขอบคุณครับเดี๋ยวพี่โทรหานะแป๊บนึงพี่ขอคุยกันก่อนนั่งก่อนก็ได้น้อง
ได้
เองไม่คงไม่ได้รีบไปไหนหรอก
โอเคครับพี่โอ้โหโอเคครับพี่
นั่งก่อนนั่งก่อนน้องนั่งก่อนนั่งก่อน
โอเคครับพี่โอ้โหต้อนรับดีจัดเลย
นั่งก่อนนั่งก่อนเลยนั่งก่อนเลยเอาน้ำไหมเอาน้ำไหมที่พี่เอาน้ำให้
โอ้ไม่ต้อง
เอาข้าวไหมครับเอาข้าวไหมเอาข้าวไหม
ไม่เอาครับพี่ไม่เอา
โอเคครับน้องโอเคครับ
พี่
คุยเรื่องรถประมูลให้อาจจะมีรถประมูลมาเพิ่มแล้วก็มีไทยคานเดี๋ยวพี่เซตไว้ให้ว่าคนไหนถือคันไหนไม่ต้องมึงไม่ต้องเกี่ยงกันนะว่ามึงเอ้ยทำไมผมได้รถประกอบใหม่ทำไมผมได้รถคันนี้คันนั้นอันนี้คือพี่เซตให้แล้วอ่ะคือที่เอาให้อ่ะเพราะว่ามันต้องเอารถคันพวกนี้ลากเลยเว้ยมึงจะมาเอาหงำเงือกมาลากมันไม่ได้แล้วอ่ะแบบที่พี่มันบอกว่าเออ GTB ลากไปอะไรอย่างเงี้ยมันเสียเวลามันเกมเร็ว
พี่ขยะพี่
ครับเรียว
แป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งไปไหนนะครับพี่ขอดู
โอเค
เรื่องออสตาแป๊บหนึ่ง
โอเค
ที่มันไปแข่งแป๊บหนึ่งนะ
ออสตาเป็นไงบ้างวะออสตาใช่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 ไอ้บัสไม่มาเหรอวันนี้ขยะน้อง
มาครับพี่มาครับพี่เปาใส่หูกระต่ายอยู่ขวาสุด